มาเด้อ ยายขอกินข้าวก่อน แค่นี้แหละเพื่อนๆง่ายๆสไตล์ยายต๊ะโอ้ย สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆนี่ ดูขนของจากห้องใต้ดินมานะคะ วันนี้ยายจะกินหมูสามชั้น นึกเมนูตั้งนานไม่รู้จะกินอะไรวันนั้นซื้อเนื้อสเต็กมาไงพี่เมินเขากินเนื้อสเต็ก ไปสองรอบแล้วยายบอกว่ายายจะกินหมูสามชั้น เอาออกมาก็เลยนึกได้ผัด ผัดไอ้นี่ดีกว่า ผัดเผ็ดเนาะ อันนี้น้ำองุ่นนะคะ น้ำองุ่นสีม่วงอันนี้ควิตเตอร์ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอามาต้มนั่นแหละ ทุกอย่างแช่แข็งนะคะ อันนี้เคอร์เรนทำน้ำผลไม้อันนี้มันเปรี้ยวเดี๋ยวน้ำองุ่นมันหมดเร็วก็เลยเอามาผสมกันเนาะส่วนอันนี้เนื้อแกะดูดิมัน อยากกินอะไรลงห้องใต้ดินดูดินึกเมนูอะไร ส่วนอันนี้ก็เปลือกไข่ ยายมาคั่วแล้วเดี๋ยวจะไปใส่ต้นกล้าผักนะคะ ไปแล้วทำกับข้าวแฟนยายกินไปแล้วนะคะสเต็กเนื้อกับเอ่อ นี่มันฝรั่งกับไอ อะไรนะ เอ่อหอมญี่ปุ่น มาผัดกัน หั่นชิ้นเล็กๆนะคะยายใส่นมไปนิดนึง อันนี้ก็ปรุงรสง่ายๆสไตล์ยายต๊ะ รสดี สไตล์ใครสไตล์มันนะคะน้ำตาล ใส่หมดไปเลยเครื่องปรุง เสร็จ จะได้ตอนแรกว่าจะตำเป็นพริกแกงถ้าตำเป็นพริกแกงมันจะเผ็ดอร่อย เป็นพริกแกงของเรานะ อันนี้มันไม่ค่อยเผ็ด ก็ไม่เป็นไรหรอกได้ละ มากินกัน หิวข้าวแล้ว มาราดข้าวกัน ว้าย อวดคนเมืองนอกเด้อนี่ คนเมืองไทยไม่อวดหรอกเขาหากินง่าย คนเมืองนอกนะโห้ย มาเด้อ ยายขอกินข้าวก่อน แค่นี้แหละเพื่อนๆ ง่ายๆ สไตล์ยายต๊ะ โอ้ย ร้อนๆ โอ้โห สุดยอด มาเพื่อนๆ กินให้ดูคำหนึ่ง หอมเครื่องแกง อยู่เมืองนอกนะได้แบบนี้นะเพื่อนๆเนาะ กินแบบไหนไม่รู้ไหม กินแบบว่า <laughs> หมดทุกอย่างเลย ทั้งใบมะกรูดทั้งอะไรกินหมดเคี้ยวไปหมด พริกไทย พอมาอยู่นี่นะเพื่อนๆ อยู่บ้านเยอะแยะเหมือนพริกไทยอ่อนนะทำไมไม่เอามาเยอะๆอะไรเงี้ย จริงๆอยากได้มาเยอะแต่ว่ามัน มันน้ำหนักอะเนาะ อืม จะเล่าอะไรให้ฟัง เพิ่งเจอ วันนั้น <coughs> วันที่อยู่ที่ กรุงเทพ เห็นน้องบ้านน้อง มันมี ต้นชะพลู อยู่ในบ้านเขา ยายก็เลยถอนมา ถอนมาเอามาปลูกนะจะเอามาปลูกที่นี่ในกระถางอยู่นี่เขาปลูกได้นะในกระถาง อือเพื่อนๆ อะไรนะเดือนกว่าแล้วเพิ่งเจอ ยายถอนมายายก็ใส่ถุงพอใส่ถุงเสร็จแล้วยายไปใส่ในรองเท้า ใส่ไว้ในรองเท้าผ้าใบนะ รองเท้าที่เราเอามาด้วยนะ ไม่ได้ใส่นะ ยัดเข้าไปในรองเท้าอย่างเงี้ย เขามาถึงก็เก็บรองเท้า <laughs> อีกข้างหนึ่งเจอวุ้นเส้นห่อหนึ่งอีกข้างหนึ่งเจอ เจอต้นเอ่อ ต้นเอ่อ ชะพลูต้นชะพลูโอ้ยเสียดายมากเลยโอ้ยถ้าปลูกตอนนี้ได้โตแล้วนะเห็นไหมไอ้นั่นนะ เอ่อ ผักชีใบเลื่อยยังสวยแล้วตอนเนี้ย เพิ่งเจอที่มาเอารองเท้าจะเอาไป จะเอาใส่ไป เดินตลาดนัดมือสองเพิ่งเจอ ตอนรื้อกระเป๋าก็นึกอยู่นะนึกนึกนึกอยู่ว่า มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน นึกว่ามันอยู่กับพวก พวกพริก พวกโหระพาแมงลักที่ยายเอามาใส่ ใส่ใส่ขวด ใส่ขวดมาเหมือนที่ยายเอาไปเมืองไทยต้น ต้นมะเขือเทศอะ มาถึงมันเน่าหมดเลย มันร้อนอยู่ที่กรุงเทพนะยายนึกว่ายายไปใส่ด้วยกันนึกว่าเน่าไปหมดแล้ว เสียดายเสียดาย วันนี้กินน้ำเปล่าแล้ว น้ำองุ่นยังไม่ละลาย อืม เห็นหมูสามชั้นอยากแกงให้นั่นเองอยากแกงฟันสิงโต กินเหมือนเดิมเหมือนเดิมแหละ <coughs> ถ้าผักเยอะๆปานนี้แกงอ่อมแล้ว อืม ไป อยากขอกินข้าวก่อนเนาะ อืม อากาศติดลบมาสองวันแล้ว เมื่อคืน ลบสาม เราจะพาไปดูหน่อไม้ฝรั่งจะเป็นยังไงเนาะ มองไปเนี่ยเห็น องุ่น ใบมันช้ำแล้วนะ ตอนเช้าไม่เห็นตอนนี้มันละลายแล้ว เห็นดำๆแล้ว